สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการธรรมะสอนกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมมาหนีฝุ่นPM มาที่วัดสวนแก้วโหไม่ไหวครับท่านผู้ชมครับที่ผ่านมาเนี่ยผมไอคอกแคกคอกแคกนอนสลบสไลนะฮะมา2วันแล้วนะฮะก็ PM นี่แหละฮะนะท่านผู้ชมครับนะเพราะตอนนี้นะคนที่เป็นมะเร็งปอด นะ และไม่ได้สูบบุหรี่เลยนะฮะท่านผู้ชมครับ เรียกได้ว่าเกิดจากฝุ่น PM นี้ทั้งสิ้นเลยครับท่านผู้ชมครับแต่ขณะเดียวกันรัฐบาลเองนะฮะมี3นโยบายด้วยกันฮะเรื่องของการปราบยาเสพติดนะฮะและเรื่องของแก๊งเซ็นคอนเตอร์นะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของฝุ่น PM นี่นะครับที่จะขจัดสำหรับในปีนี้ให้หมดสิ้นครับนะฮะวันนี้มานั่งสนทนากับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพร
นะฮะหลวงพ่อครับตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกันทั่วทั้งแผ่นดินเลยฮะ ไม่สบาย
ไม่น่าเชื่อนะ
ฮะ
มันเผาที่ไหนก็ไม่รู้ ก็ลอยมาเข้าหากรุงเทพได้
ครับ
จนกระทั่งโรงเรียนต้องปิดแต่คนคิดแก้ไขเนี่ยนะ
อืม
คนหนึ่งถ้าเป็นของท่านชัชชาติ
ครับ
ผู้ว่ากทม
ฮะ
ก็ต้องเรียกว่าโกยคะแนนได้เยอะเลย
<laughs> ใช่ใช่
รัฐบาลเอาไม่ทัน
เอาไปทานหรือนี้แล้วครับหลวงพ่อครับ
บอกใครช่วงเนี้ย
อืม
รถที่มันวิ่งกันเต็มถนนเนี่ย ถ้าลดลงไปได้สักครึ่งหนึ่งนะ
อืมอืม
แน่นอน ฝุ่นจากรถเนี่ย
จริงหลวงพ่อ
มากที่สุด
ครับ
ตอนนี้ถ้า คนคิดนี่สำคัญนะ
อืม อืม
บอกให้ขึ้นรถฟรี ดีกว่าไปแจกเงินหมื่นด้วยซ้ำไป ผลงานนี้นะ
<laughs> ครับหลวงพ่อ
แจกเงินหมื่นนี้เนี่ยแต่ฝุ่นได้เงินแล้วไปดมฝุ่นอีก
โอ้โห โอ้โหไม่ไหวอะ
ไม่ไหวเลย
เอาเงินหมื่นไปจ่ายค่ายาอย่างเงี้ยหลวงพ่อ
ใช่ ถ้าจ่ายแล้วแต่ให้อะไรที่เป็นต้นเหตุให้เกิดฝุ่นเนี้ย ไอ้รถยนต์เนี่ยชัวร์ละ
<laughs> ครับหลวงพ่อ
ปล่อยฟันดำบึ้งขึ้นมาเนี่ย
นี่ไง
แล้วถ้าหากว่า มันก็แปลกนะ
ครับ
เมื่อกี้เนี่ยมาเพิ่งเข้าไปบรรยายที่กรมพลาธิการทหารบก
ครับหลวงพ่อ
ทุกครั้งรถติดทุกที แต่วันนี้ไปไม่ติด
ครับ
เขาบอกว่าคนมันไปขึ้นรถไฟฟ้ารถเมล์
โอ้โหดีจัง
ฟรี
ครับหลวงพ่อ
ฟรีมันก็ขึ้นไม่เอารถไฟ
อ่าฮะครับ
เมื่อไม่เอารถไฟมันก็โอ้โหลงเลย
นี่ไงหลวงพ่อ
แล้วก็ฝุ่นก็พลอยไม่เพิ่มขึ้นอีก
ครับหลวงพ่อ
อันนี้เป็นทางแก้
อืม
คนที่คิดหาทางแก้ได้เร็วได้ไว เชื่อว่าโกยคะแนนโดย ไม่ต้องออกหาเสียงลำบาก
นะฮะอ่าฮะครับ
คนชื่นชอบคนเชียร์นะดูนะ
ครับหลวงพ่อ
คนเชียร์ท่านชัชชาติระบุว่ากทม
ฮะ
ว่าคิดได้ ยอดเยี่ยม
ครับหลวงพ่อ
ถ้าเลือกตั้งคราวหน้าก็ได้อีก
โอ้โหอย่างนี้
ไม่ต้องหาใช่
ซ้อนอีกแล้ว <laughs> ผมว่าซ้อนอีกแล้วนะครับหลวงพ่อแต่ขณะเดียวกันนะครับหลวงพ่อครับแม่ฮะมีคนเชียร์ก็ต้องมีคนวิจารณ์ มันก็มีสองฝ่ายแล้วหลวงพ่อโลกใบนี้นะครับหลวงพ่อในเรื่องของว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้มันก็เรียกว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนู่นนี่นั่นอันนี้อีกเสียงหนึ่งนะฮะนี่อีกเสียงหนึ่งแต่ขณะเดียวกันนะครับหลวงพ่อครับหลังจากที่เนี่ยอันนี้คือ7วัน
ใช่
หลังจากนั้นล่ะนะฮะหลังจากนั้นจะมีมาตรการอะไรต่อไปจริงๆนะเนี่ยน่าจะก็เรียกว่าลดจำนวนการเข้าเมืองนะฮะในเรื่องรถยนต์เนี่ยครับหลวงพ่อนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ถ้าปล่อยให้รถ10 ล้อรถ6 ล้อเข้าวิ่งวุ่นอย่างเงี้ย มันแน่นอนเลย
อืม
ถ้าไปพักไว้ตรงไหนแถวตลาดไทยแถว สี่มุมเมืองอะไรก่อน
ครับ
แล้วค่อยทยอยรถเล็กหน่อย
ฮะ
ไอ้รถใหญ่ก็จะไม่มาฝางทางรถเล็ก เพราะตอนนี้รถใหญ่ เข้ามาทีหนึ่งโอ้โห รถเล็กก็พลอยเบียดกันไปเบียดกันมา
ครับ
อุบัติเหตุก็จะเกิดยากง่ายขึ้น
อืม
เชื่อว่าบทเรียนคราวนี้นะ เรื่องฝุ่นมาคราวนี้ แล้วถ้าทำให้คนงอมแงมสุขภาพไม่ดี คราวหน้าถ้ายังเป็นอย่างนี้อีกนะ ในรัฐบาลนี้หรือรัฐบาลไหนก็ตาม เชื่อว่าคนส่ายหน้าแน่
อืม
เพราะว่า ทำไมไม่จะหาทางแก้ ให้มันทันการอันนี้ ตัวหนึ่งแหละเป็นตัวเหตุหนึ่งแหละที่รถเข้าไปแน่นมาก
ครับหลวงพ่อ
จนพ่น ฝุ่นพ่นอะไรอะไรออกมา
อืม
แล้วก็ไม่ดีด้วยนะไอ้ฝุ่นตัวอื่นมันยังเป็นธรรมดา
ครับหลวงพ่อ
ฝุ่นจากฟันรถเนี่ย
อืม
น่าจะเข้มข้น
จริงนะหลวงพ่อ
เกาะปอดเกาะอะไรต่ออะไรทางเดินหายใจไม่สะดวกนะ
ครับอืมหลวงพ่อจำ สมัยที่ โควิดระบาดเนี่ยมั้งหลวงพ่อแล้วคนทุกคนต้องอยู่กับบ้านอย่างเงี้ยโอ้ย
ใช่อยู่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ครับหลวงพ่อ
หยุดเชื้อเพื่อชาติอุ้ยมันก็เบาไปเลยนะ
เบาเลยหลวงพ่อ
เบาเลย
ฮะฮะ
รถตาโอ้หาย
ครับ
วิ่งสบายเลยตอนนั้น
ครับนะฮะว่า ทะเลได้เห็นปลาวาฬได้เห็น ธรรมชาติกลับมาหาเราใหม่อย่างเงี้ยหลวงพ่อเจ้าพระยาได้เห็นตัวนาค เล่นน้ำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนี่คือแบบว่าคือความพิสมัยของไอ้สิ่งที่ว่าสัปปายะหรือเปล่าหลวงพ่อว่าสงบอย่างเงี้ย
ใช่เขาเรียกสปายะ
ใช่ไหมฮะหลวงพ่อ
สปายะดี
อืม
อากาศดี สิ่งแวดล้อมสถานที่ดี พวกนี้เป็นสปายะที่ควรจะมีสปายะแปลว่าสบายสบาย
อืม
อากาศสบายสบาย
ครับ
หนาวก็ไม่หนาวร้อนก็ไม่ร้อน
ฮะ
ช่วงนี้ต้องถือว่าอากาศสบายที่สุดนะ
สบายที่สุดเลยหลวงพ่อ
สบายที่สุด
ผมก็ได้บอกเลยว่าเมื่อกี้ไปข้างนอกโอ้ยรถลานู่นนี่นั่นแต่พอเข้ามาที่วัดสวนแก้วแล้วรู้สึกว่าเรามีความกระปรี้กระเปร่า ความเป็นธรรมชาติความเป็นสัปปายะจริงๆนะหลวงพ่อครับนะฮะความพอดี
ปีนี้ ผลดีมาเยอะนะ
ฮะ
ไอ้มีหนาวมากๆเนี่ย
อืม
ที่ได้ผลดีที่สุดคือผลไม้
ว้ายตายแล้วดิฮะ
โอ้โหมันอ
<laughs>
อกผิดปกติ
ครับหลวงพ่อ
ถ้ามันติดหมดนะ
นะฮะ
ไม่สอยออกไม่สอยทิ้งนะ ต้นตายแน่
อืม
โดยเฉพาะทุเรียน
ครับ
เริ่มนี้ก็เริ่มทิ้งนะเริ่มซอยดอกทิ้งนะ
ครับหลวงพ่อ
และแปลกปีนี้ชมพู่ออกทั้งปี
ฮะ ฮะ
แล้วก็อร่อยด้วย
ฮะ
เมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
ให้เขาชิมลูกหนึ่งเขามาเอาหมดเข่งเลย
ครับ โอ้โห
ชมพู่วันนี้ได้ 800 ชมพู่
โอ้ชมพู่หลวงพ่อเข่งคือหลวงพ่อ
ใช่
โอ้
ที่แรกถ้าชั่งเป็นกิโลเนี่ยโลละ80มันได้ 800แต่เขาซื้อได้เขา
ฮะ
ให้1,500
โอ้ย
ให้ 1,500
ใส่สปอตฮะครับหลวงพ่อ
แม่ ตอนนี้แต่ว่าห่อกันไม่หยุดเลยนะ ไอ้รุ่นนั้นออกรุ่นนี้กำลังใกล้จะเก็บ
ครับ ครับ
รุ่นออกใหม่ดอกมาปีนี้มี5รุ่น
ฮะ
ประหลาดนะ
ครับ
มันไม่เคยมีอย่างนี้มาก่อนเลย
ครับหลวงพ่อ
ชมพู่ออก5รุ่นห่อกันไม่หยุด
ฮะ
ห่อไปก็สุกไปเก็บไปห่อไปสุกไปเก็บไป
โอ้เขาออกตลอดปี
ออกทั้งปีเฉพาะปีนี้นะ
อ๋อเฉพาะปีนี้ด้วย
เฉพาะ
โอ้ยแปลก
ปีอื่นไม่มี
ครับหลวงพ่อ
ปีอื่นก็ออกทีสองทีก็จบ
เป็นเพราะอะไรเขาชอบหน้าหนาวเหรอหรือไง
ไม่รู้สิเขาชอบอะไรเนี่ยพวกนี้ก็ชอบหนาว
อ๋อแปลกงั้น
ทุเรียนก็ชอบหนาว
ครับ
มะม่วงก็ถ้าไม่หนาวแล้วชอบไม่ออก
อ้าวอย่างนี้แสดงว่าทุเรียนก็ ใกล้มาแล้วเนี่ย
บานเลย บานเลย
บานแล้ว
ใจ เยอะมาก
ครับหลวงพ่อฮะเอ๊ะก็แปลกดีเนี่ยแต่ขณะเดียวกันเนี่ย วันนี้เนี่ยบ้านเมืองเราเป็นยังไงไม่รู้อากาศเนี่ยก็คือว่านี่มกราแล้วก็ไปปลายเดือนแล้วนะหลวงพ่อก็ยังมีหน้าหนาวอยู่เลยนะฮะหลวงพ่อ
ใช่ ใช่ ใช่เขาว่าจะหนาวไปถึงกุมภา
อากาศดีมากๆอืม
จะหนาวไปถึงกุมภา
อ่าฮะครับหลวงพ่ออืมแต่นั่นแหละฮะหลวงพ่อครับนะฮะพอหน้าหนาวมาอากาศอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆอ่ะฝนมันไม่สามารถชำระฝุ่นได้ มันก็เลยทำให้ เป็นอากาศอย่างเงี้ยนะฮะหลวงพ่อครับ
ใช่ใช่ ต้องปิดโรงเรียนกันต้อง อะไรต่ออะไรกันพอสมควรยุ่งพอสมควร
ครับหลวงพ่อฮะ
เด็กก็จะเรียนไม่ทัน
อืม
เพราะว่าหยุดตั้งหลายวัน
ครับ อืม
ถ้าหยุดนานๆก็เด็กก็ลืมเลอะเลือน
อืมครับหลวงพ่อฮะนะแล้วที่สำคัญนี่ก็คือว่า อากาศอย่างนี้นะฮะแล้วทำให้เขาเรียกว่า ผู้เรื่องผลผลิตเนี่ยมันยิ่งดีขึ้นจริงๆชาวเกษตรน่าจะ
ดีขึ้น ดีคิดว่าชาวเกษตรปีนี้น่าจะ ลืมตาอ้าปาก กันได้เยอะแต่นี่กลัวราคาเพราะว่าเมื่อมันออกเยอะปริมาณเยอะ มันก็ต้องราคาตก
อืม
ถ้ามันมีน้อยสิราคาจะแพง
อ่าครับ
เนี่ยมันเสียอย่างได้อย่างเสียอย่างแต่ดี ยังไงถึงจะราคาถูก ก็นึกถึงคนกินได้ซื้อของถูกกินเขาก็ซื้อมากขึ้น ถ้าราคาแพงเขาก็ซื้อได้น้อย
ครับหลวงพ่ออืมส่งนอกนะหลวงพ่อ
นั่นแหละมีตัวเดียว
<laughs> อ่าฮะ
ถ้าจัดการระบายส่งนอกได้
ฮะ
ประเทศไทยเป็นเมืองที่ตอนนี้มาแรงที่สุดเลย
ครับ
เพราะว่ามาทุกอย่างเลยเนี่ย
ฮะ
ไอ้ละมุดเนี่ย ตอนนี้ประเทศจีนก็เริ่มสั่งของของเรา
ฮะ
เข้าไปเยอะมาก
หมายถึงทางของหลวงพ่อเหรอ
ใช่ไม่ใช่
เอ้า อ๋อทางของไทย
ทาง รัฐบาลของไทย
รัฐบาลอ๋ออุ้ยอันนี้ของทางวัดเหรอหลวงพ่อ
ได้มีแล้ว
อุ้ยสวยสวยอย่างเงี้ย
ตอนนี้เยอะ
เออ
ไอ้มะละมุดนี่นะ
ฮะ
ถ้าไอ้ลูกป้อมๆใหญ่ๆ ไม่อร่อยอะ
ฮะ
สู้ลูกเดียวเรียวๆ
ครับหลวงพ่อ
แหลมๆยาวๆ
อ๋อ
จะอร่อย
ฮะอุ้ยผมสวยแล้วเนี่ยขนสวยแล้วเนี่ย
หวานกรอบ ใช่
เออฮะครับหลวงพ่อฮะอันนี้ว่าที่ว่าหลวงพ่อจะคิดว่าจะส่งนอกเนี่ย
นี่แหละที่เขาเก็บส่งนอกกัน
เออครับอย่างเงี้ยเหรอพ่อแล้วหลวงพ่อมี
แล้วทีนี้ไอ้ขนส่งอะไรนะ
ครับ
ที่มันผ่านลาวผ่านแล้วเข้า จีนเลยอ่ะ
เอารถไฟใช่ไหมหลวงพ่อ
ใช่
ตอนนี้รถไฟก็จะมาแล้วเชื่อมมาแล้ว
เชื่อมกันแล้ว
แล้วจะง่ายแล้วสำหรับในเรื่องของง่ายด้วยแล้วก็ถูกด้วย
ใช่
อย่างเงี้ยครับหลวงพ่อครับนะฮะ
ค่าขนส่งไม่แพง
ค่าขนส่งไม่แพงเออ
ไปทางเรือไปทางเครื่องบินมันก็ไม่ไหว
อืมแต่ก่อนที่จะไปจีนเนี่ยก็ต้องผ่านเวียดนาม
ใช่
<laughs> อย่างนี้เราก็ต้อง เราก็ส่งเวียดนามก่อนเลยนะฮะส่งลาวส่งพม่าได้อย่างเงี้ยครับหลวงพ่อครับนะฮะ ครับหลวงพ่อครับตอนนี้หลวงพ่อ มีเขาเรียกว่ามาตรการอะไรยังไงกับที่วัดบ้างครับสำหรับในเรื่องของการป้องกัน เออ
เราเนี่ยกำลังป้องกันเรื่องเดียว
อืม
กลัวเรื่องน้ำ
อืม
ถ้าน้ำมาป้องกันกันไม่อยู่ แย่
อืม
ตอนนี้กำลังมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่ง
ครับ
หารูรั่วจากน้ำเนี่ยที่มันเข้ามาในเนี้ย ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
ฮะเหรอฮะ
ยังหาไม่เจอ
ครับหลวงพ่อ
ก็กำลังฟานหากันอยู่เนี่ย
ฮะ
ประเดี๋ยวถ้าช่วงน้ำลงลดจะดูดน้ำให้แห้งแล้วดูที่มันมาจากจุดไหน
ครับหลวงพ่อ
เวลานี้ดูดออกไปมันก็ขึ้นมาปุ๊บดูดออกไปเมื่อขึ้นมาปุ๊บโอ้โหค่อนข้างจะเสียน้ำมันเสียค่าไฟ
ฮะ
เยอะมาก
ฮะ
ถ้าทำตัวนี้ได้ ไม่ให้รั่วซึมเข้ามาได้
ครับหลวงพ่อ
ดูดทีเดียวแห้งไป7 วัน
อืม
แห้งไป3 วัน
อืม
นี่แห้งเย็นพรุ่งนี้เช้ามาอีกแล้ว
อ่ะ
ยังหาจุดไม่เจอ
ครับ
กำลังหากันให้รางวัล
หมายถึงว่าน้ำมันทะลักมาจากที่อื่นนี่เหรอหลวงพ่อ
มันออกจากมันเข้ากำแพงไหน มันมีกำแพงเนี่ยทำอยู่แต่ไม่รู้มันตรงไหน
ครับ ครับ เออ
ที่มันยาว
ครับครับ
มันหลายร้อยเมตรเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
ก็ต้องคอยดูคอยหาคอยสังเกต
อืม
ถ้าน้ำในคลองข้างนอกมันแห้ง เราก็จะหาได้ง่ายขึ้น
ครับหลวงพ่อ
แต่ถ้าหาไม่เจอนะ โอ้โหพายเรือในอ่างเลยดูดออกไหลเวียนมาดูดออกไหลเวียนมา แย่ชาวสวนนี่แย่ตรงเนี้ย
ครับ
แย่ตรงค่าน้ำค่าไฟ
จริง
ค่าน้ำมัน
จริงหลวงพ่อ
ที่นั่น
ครับหลวงพ่ออืมเพราะว่าตอนนี้นะคือว่าถ้าน้ำมันทะลักมาแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ก็เรียกว่าน้ำท่วมขึ้นมาอย่างเงี้ย
ท่วมรากเลย
ท่วมอย่างเงี้ยหลวงพ่อ
พอท่วมรากเนี่ยรากเน่าอีก
ใช่หลวงพ่อ
พอรากเน่าตาย
อ่า
แต่ถ้ารากไม่เน่าเนี่ยอยู่สูงเพราะโชคดีที่เราคิดทำโคกสูงไว้
อืม
ทำโคกสูงไว้ก็เลยทำให้ตอนนี้ง่ายขึ้น
ครับหลวงพ่อ อืม
มีโอกาสที่จะ
อืม
รักษาความงาม
ครับ
รากไม่เน่า
อืม
โคนรากไม่เน่าก็ต้นก็งาม
อืม ครับหลวงพ่อ
แม้แต่ปีนี้มันก็งามนะดูนะเท่าที่สังเกตมาไม่รู้จะเป็นปุ๋ยกทม ไม่รู้ว่าจะเป็นสารแป้งอะไรขาวๆเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
มาใส่มาลงปรากฏว่ามันออกผลมา งามยอดพุ่งปลื้ดเลย ทุเรียนต้นสาวๆต้นที่แค่ขนาดนี้นะ แตกยอดไม่หยุดเลย แตกจนยอดนี่โคตรอย่างนี้เลย
ครับหลวงพ่อ
เพิ่งเห็นปีนี้นะ
ไม่มีเหรอวะ
ปีก่อนๆนี้เราไม่มีอารมณ์จะปลูกทุเรียนเลย
อ่าฮะ
เพราะว่ามันขึ้นไปแป๊บเดียวมันตายขึ้นไปแป๊บเดียวมันตาย
ครับหลวงพ่อ
เลยไม่มีอารมณ์
อ่าฮะอืม
แต่ปีนี้ ไม่รู้นะ กลางคืนก็นั่งรถ ใช้ไฟดู ใช้ดูเห็นยอดมันแดง
ครับ
มันก็มีความสุขไปแบบ เนี่ยสุขจาก
<laughs>
สุนทรียภาพ สุขจาก พฤกษาศาสตร์ ที่ปลูกลงไปแล้วผลมันออกมา
ครับหลวงพ่อ
น่าคิดมาก
อืมครับหลวงพ่อหลวงพ่อตอนนี้มาตรการในเรื่องของ ที่พักของ คนชราผู้ป่วยอ่า
ผู้อะไรพุทธรา ตอนนี้กำลังเพิ่มแล้วทำเพิ่มแล้ว วันนี้เดี๋ยว พอขึ้นกุมภากลางเดือนเนี่ยเริ่มให้เขาอยู่แล้ว
กุมภา
กุมภาเนี่ยกุมภาหน้านี่
อีก2 วันเนี่ยเดี๋ยวท่าน
ใช่ อีก15 วัน
ครับครับหลวงพ่อ
ตอนนี้เริ่มปลูกไม้ประดับระหว่างบ้านเราเว้นช่องว่างไว้
อ่า ครับ
ให้ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ส่วนบางคนก็อยากจะปลูกตะไคร้ปลูกมะกรูดมะนาวแล้วก็มีกระถาง
ครับ
ให้ปลูก
อืมครับหลวงพ่อ
กระถางใหญ่ๆ
ครับ มาตรการยังไงฮะหลวงพ่อในเรื่องของระเบียบการขั้นตอนที่จะมาอยู่อะไรเงี้ยผมคร่าวๆครับ
เราจะต้องมาจ่ายก่อน 200,000 200,000 แล้วเข้าอยู่ แล้วขอดูพฤติกรรม ถ้ามาหาเรื่อง สร้างความวุ่นวาย คืนให้ 200,000 กลับ ออกไปเลย
เดี๋ยวหลวงพ่อ200,000นี่อันนี้ต่อปีหรืออะไรยังไงหลวงพ่อ
ไม่ใช่จ่ายก่อนที่แรกนะ
อ่าฮะ
ก็จ่ายแล้วก็เลือกแล้วไป
โอ้ย
แต่ว่าถ้า
โอ้ โคตรคุ้ม
เราอะไรเขาออกนะ
ฮะ
เราก็ต้องจ่ายคืนให้เขา
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวหาว่าถูกหลอกลวง
ครับ
มาแล้วจ่ายแล้วไม่ได้อยู่
อืมครับหลวงพ่อ
ต้องก็ดูความประพฤติเขา
อ๋อ
ข้อสำคัญเนี่ยความประพฤติสำคัญ
ครับหลวงพ่อ
เพราะว่าโซนนี้เราต้องการให้คนที่มีพฤติกรรมรักสงบ
อืม
ไม่ชอบหาเรื่อง
อืม
ดูเราดูบ้านจัดสรรนะ
ครับหลวงพ่อ
ทะเลาะกันบรรลัยหมด
โอ้โหซุบซิบนินทากัน
มันมีคนประหลาดเช่นยายแก่คนนั้นนะเขาเรียกยายแก่มหาภัย
<laughs>
เอาน้ำปัสสาวะเอาอะไรอะไรไปสาดข้างบ้านเขา
เอาซะอย่างนั้น
เนี่ยแปลกคนเรามันแปลก
ครับหลวงพ่อ
ไอ้คนหาเรื่องนี่ประหลาดนะ
ฮะ
ขยันหาเรื่องได้เรื่อย
<laughs>
จบเรื่องนี้ไปเรื่องนู้นจบคนนี้ไปคนนู้น
ครับ
จนทั้งบ้านในหมู่บ้าน เกลียดกันเป็นวักเป็นเวรเลย
ครับหลวงพ่ออืมนะ
แต่ทีนี้ ประธานหมู่บ้านหรือผู้จัดสรรหมู่บ้าน เขาจะเล่นต่อรองอย่างเรานี้ไม่ได้
ครับหลวงพ่อ
ลูกค้าไม่มีเขาก็ตาย
อืม
ลูกค้าไม่มีเขาตาย
ครับครับ
แต่นั้นจะดีจะชั่วไงก็รับไป
อืมครับ
ให้ได้ค่าบ้านไปก่อน
ครับหลวงพ่อ
แต่ของเรานี่เรา ไม่คิดทำมาก
ครับ
เราทำ พอประดับวัดไปว่าที่วัดนี้ก็คิดทำแบบนี้ คิดหาที่ให้คนสงบอยากอยู่สงบ
อืม
แล้วก็มีบรรยากาศท่องเที่ยวนั่งรถไฟฟ้าไป
ฮะ
อะไร ได้รอบนี้
หลวงพ่อทำไม่เยอะแต่ฮือฮามากนะหลวงพ่อ
แล้วต้อง แต่แม่เราเปิดอาจจะจุดประกายให้วัดอื่นที่มีที่ดินเยอะๆ
ฮะ
อย่างสนามกอล์ฟอันพายนั่นน่ะ
<laughs>
แม่
ฮะ
ถ้าที่แรกนะให้เรานะ
อ่า
ถ้าให้วัดเรานะ
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลย
เออ
ไปให้ผิดวัด
<laughs> คิดใหม่นะ <laughs> ครับหลวงพ่อครับเอ้าหลวงพ่อครับอีก5 นาทีครับหลวงพ่อครับสำหรับในส่วนนี้ ถ้าไม่พูดถึงไม่ได้แล้วเหมือนกันสำหรับในพื้นที่ด้านหน้านะฮะหลวงพ่อที่เขาเรียกว่าเป็นของถมสอง
ใช่ของถม
เออ
ตอนนี้เริ่มดีขึ้นดีวันดีคืน อย่างแย่ๆวันนึงก็ขายได้20,000
โอ้ย
มีของเล็กๆเนี่ย
ฮะ
ไอ้ของเล็กๆน้อยๆที่คนไม่ใช้เนี่ยนะ เอาให้มาบานเลย
ครับหลวงพ่อ
บริษัทเลิก ยุติโครงการ
ฮะ
เนี่ยตอนนี้ก็อยากจะฝากว่า ฝากผ่านรายการนี้ว่า ใครบริษัทไหนอะไรองค์กรอะไรก็ตาม ถ้าคิดจะโละ ของที่อยู่ในบริษัทหรือในองค์กร
ครับ
ก็แจ้งทางวัดเลยจะมีรถไปรับ
โอ้ รถไปรับเลย
รถไปรับเลย
ครับหลวงพ่อฮะอืมครับแล้วหลวงพ่อก็เอามา ไว้ที่นี่แล้วก็เพื่อที่จะให้เขาเรียกว่าพ่อค้าหัวธุรกิจใหม่เลยก็คือเอาไปขายอีกที
ใช่ ใช่ สร้างงานให้คนมีงานทำ
สุดยอด
ไม่น่าของไปจอดทิ้งรถจอดทิ้งก็เน่าผุหมด
ฮะ
ตอนนี้ ที่วัดเนี่ยเราเป็นเหมือนศูนย์กลาง บริการให้กับคนลากหญ้า จากผู้เหลือเอามาเจือผู้ขาด
โอ้ดีจังเลยโครงการนี้
ตรงเนี้ย
ครับ
จากผู้เหลือเอามาเจือผู้ขาด แล้วเขาก็ได้สร้างงานสร้างอาชีพอาตมาได้เพิ่งได้ยิน 2-3 ราย บอกเนี่ยชีวิตหนูครอบครัวหนูรอด เพราะหลวงพ่อ
โอ้สาธุ
ถ้าไม่มีวัดนี้ไม่รู้จะหากินอะไร
ครับ
ไม่รู้จะจับงานตรงไหน
โอ้ดีจังเลย
ตอนนี้พอเขามาได้เพื่อนพามาเพื่อนพากันมาอีก
ฮะ
ของเราก็เลยระบายได้เรื่อย
ครับหลวงพ่อ
แล้วเราก็พยายามเอาให้ถูกไว้
อืม ครับ
ถูกไว้
อืม
บางทีของเนี่ยชิ้นเนี่ยตอนใหม่ๆสมัยก่อนขายเป็นพันน่ะ
ครับหลวงพ่อจริง
นี่มาเหลือ100เดียวเงี้ย50 บาทเงี้ย
ฮะ <chuckles>
ถ้วยจานเยอะแยะ
ฮะอืม
ตอนนี้มันไอ้ห้างร้านบริษัทมันปิดนี่เยอะนะ
จริงหลวงพ่อ
ไปไม่รอด
ครับหลวงพ่อเออ
ปิดก็ของก็แต่ไว้ก็
อืม
ไม่ได้เฝ้าก็ของก็หายไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เลย
จริงหลวงพ่อ อืมอืม
ได้คิดกันแล้วตอนนี้ว่าเราเป็นศูนย์กลางจากผู้เหลือเอาไปเจือผู้ขาด
อืม สิ่งสุดยอดจริงๆครับหลวงพ่อสำหรับในเรื่องของการจุดประกายอาชีพให้แต่ละคนเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆมันคิดไม่ออกจริงๆครับหลวงพ่อ
ใช่ บางคนแล้วมันคิดไม่ออก อยู่ไปก็คิดไม่ได้
อืมว่าจะทำอะไรดี
แต่ไม่รู้นะเรามันเริ่มคิดมานานตั้งแต่ต้น
อ่า
เป็น20 ปีมาเนี่ย
ครับ
มันก็แตกยอดความคิดแตกยอด
อืม
เอานู่นไอ้นี่ไอ้นั่น
ครับ
อะไรมา
ครับ
แล้วก็บังเอิญไอ้เจ้าผลไม้มะม่วงอะไรต่างๆปีนี้ออกที่สุด
<chuckles> ดีจังเลย
บัดเดี๋ยวจะไปตั้งหน้าวัดสวนกลางใหม่นั่นน่ะ
โอ้
แล้วคนผ่านไปผ่านมา
ฮะ
เราก็จะเขียนเลยยายกลำ เมืองนนท์ที่มีมากที่สุด ลูกใหญ่หวาน อร่อยจะเขียนแล้วก็ไปขายทุก
โอ้โหอย่างนั้นเลยหลวงพ่อ
ๆทุกๆปีนี้เรานึกไม่ถึงเลยนะ
อ่าฮะครับหลวงพ่อ ฮะ
ไอ้ต้นที่ปลูกแค่สูงร้อยหัว ออกลูกระดับอกเนี่ยเก็บสบายเลย
ฮะ
ไม่ต้องปีนเลย ไอ้ที่เราปลูกรุ่นใหม่นี่
ครับ
เราตัดยอด
อืม
ถ้าขึ้นยอดสูงเราตัด ให้มันบาน
ฮะ
ผ่านแผงนี้เก็บง่าย
โอ้ยายกลับมีเฉพาะแค่เมืองนนท์เท่านั้นเอง
เมืองนนท์นี่ที่มันมีแต่ละอร่อยที่สุดที่กำเนิดมันเกิดที่นี่ภาคเหนือนี่ไม่มีนะ
อ่าครับ
ภาคอีสานก็ไม่มี
ครับหลวงพ่อ
ภาคใต้ก็ไม่มี
<chuckles>
และเอาไปปลูกก็ไม่อร่อยเหมือนที่นี่
อืม
สีไม่สวย รสชาติไม่ถึงขั้น แต่ไปนะเขาได้กัน 70-80%
อืม
ความหวานอร่อยนะ
ครับหลวงพ่อ
ลูกสันที่นี่ลูกจะใหญ่ แล้วก็เนื้อแดง
ฮะ
ไม่มีเสี้ยน
โอ้ต่อไปแล้วก็ที่เรียกว่ายายกำวัดสวนแก้วอย่างนี้นะฮะ
เพราะต่อไปขึ้นชื่อเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งชาวบ้านติดๆกับสวนเราอ่ะ
ฮะ
เขาไม่รู้ไปขายที่ไหน เขาไปนั่งเฝ้ากระจาดหนึ่งเนี่ย เฝ้าไป3 วันก็จะขายหมด
ฮะ
แต่มาส่งที่เราปั๊บรับเงินไปเลย
โอ้โห
มันกลายเป็นศูนย์รวม
โอ้ย ครับหลวงพ่อฮะฮะฮะถึงสุดยอดครับท่านผู้ชมครับสำหรับรายการสร้างอาชีพนะฮะใครคิดไม่ออกก็มา ปักหลักมาถามหลวงพ่อที่วัดสวนแก้วกันนะวันนี้กราบนมัสการครับ
เจริญพร
ไปแล้วฮะท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ